รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่สอง วันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวีระชาทิพย์ฮด ผู้อำนวยการโรงเรียนหัวคูประชาอุทิศ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ โดยริเริ่มพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีเครื่องมือในการวัดและประเมินผล และการนำผลไปปรับปรุง กระบวนการจัดการเรียนรู้สนับสนุนนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักสูตรกำหนด มีการนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ บริหารงานบุคคล งบประมาณ บริหารงานทั่วไป ตามระเบียบข้อบังคับ มีการพัฒนาการบริหารจัดการผู้เรียน ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการติดตามประเมินผล ดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้ได้รับความเสมอภาคทางการศึกษา ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ใช้วิธีการวัดและประเมินผลหลายรูปแบบตามความเหมาะสม เช่น การสังเกต การสัมภาษณ์ การตรวจชิ้นงาน มีการขอความร่วมมือผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการประเมินพัฒนาการของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ริเริ่มพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน โดยการมีส่วนร่วมระหว่างโรงเรียน ผู้เรียน และผู้ปกครอง ประกอบกับนำเทคโนโลยีมาใช้เป็นนวัตกรรมในการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการ สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์ และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริงบรรลุผลตามเป้าหมาย สถานศึกษามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น มีระบบการบริหารองค์กรที่เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ มีผลการดำเนินงานอยู่ในระดับดี ครูมีความเข้าใจและสามารถนำนโยบาย กลยุทธ์การบริหารเชิงรุก ไปใช้ในระดับดี ผู้เรียนมีความเข้าใจ ตระหนัก และปรับตัว มีพฤติกรรมที่ดีขึ้นในทุกๆด้าน สี่ ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย มีการริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่ม พัฒนา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและสร้างภาคีเครือข่าย ความร่วมมือ ระดมทรัพย์กำลัง และทรัพยากรจากทุกภาคส่วน เพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และการบริหารจัดการทุกด้าน ให้มีความพร้อม เพียงพอ และเหมาะสมต่อการจัดการศึกษา ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ การป้องกันการปฏิบัติหน้าที่ที่อาจเกิดผลประโยชน์ทับซ้อน และหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ภายใต้โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นคณะกรรมการดำเนินงานประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาองค์ความรู้ในการดำเนินกิจกรรมสภานักเรียนในสถานศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการยกระดับคุณภาพกิจกรรมสภานักเรียน สถานศึกษา ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง เข้ารับการอบรมการบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศ ทางการศึกษา บี โอ บี อี ซี ดี เอ็ม ซี อี เอ็ม ไอ เอส ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นคณะทำงานวิจัยโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ตอนที่สอง การพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โดยมีประเด็นท้าทายที่เป็นข้อตกลงในการพัฒนางาน คือ การบริหารจัดการสถานศึกษา สามประสานโมเดล ประกอบด้วย โรงเรียน ผู้เรียน และผู้ปกครอง มีการดำเนินงานดังนี้ วิธีดำเนินการ ประชุมคณะกรรมการบริหารสถานศึกษา เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจ ความสำคัญ และประโยชน์ของนวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษา สามประสานโมเดล แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน กำหนดแนวทางการปฏิบัติงาน อบรมเชิงปฏิบัติการ ครู ผู้ปกครองและผู้เรียน เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และตระหนักถึงประโยชน์และคุณค่าของนวัตกรรม การบริหารจัดการสถานศึกษา สามประสานโมเดล ดำเนินการตามแผนการดำเนินงาน กำกับติดตาม ประเมินผลการดำเนินงาน สรุปรายงานผลการดำเนินงาน ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา นวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษา สามประสานโมเดล สามารถแก้ปัญหาการติดต่อ ประสานงาน ข้อมูล ข่าวสาร สารสนเทศระหว่างโรงเรียน ผู้เรียน และผู้ปกครองในระดับดี ผู้เรียนสามารถปรับตัวและปรับพฤติกรรมการเรียนให้สามารถเรียนรู้ได้ดี ในสถานการณ์โควิด สองพันสิบเก้า ระดับดี ผู้ปกครองมีความพึงพอใจต่อนวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษา สามประสานโมเดลอยู่ในระดับดี องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ได้รับมอบหมายเป็นเลขานุการกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาดอนจาน ได้รับแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการดำเนินการสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคล เข้ารับราชการ เป็นข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับแต่งตั้งให้เป็นคณะวิทยากร โครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้รับแต่งตั้งให้เป็นคณะทำงานวิจัย โครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้รับแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการ จัดงานวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติตนตามระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ ปฏิบัติงานด้วยความตั้งใจ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้ราชการอย่างเคร่งครัด สม่ำเสมอ ปฏิบัติงานทั้งในและนอกราชการ ดำเนินชีวิตแบบกัลยาณมิตรในการครองตน มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน ดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือให้คำแนะนำ เป็นที่ปรึกษาแก่บุคลากรครู นักเรียน และผู้ปกครอง มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ดำรงชีวิตตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินชีวิตแบบกัลยาณมิตรในการครองตน รับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจ ร่วมกิจกรรมขององค์กร ในชุมชน และหน่วยงานอื่นเรื่อยมา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษา กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาดอนจาน